แต่คราวนี้เราก็ต้องมารู้มีปัญญาอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องไปรู้ว่าเหตุที่เราเนี่ยได้ไอ้ตัวขันธ์ห้าหรือกายกับใจของเรามาได้ไง ก็เพราะว่าเราเนี่ยไม่ไปเห็นว่ามันเป็นเพียงแค่สภาวะธรรมเอาง่ายๆนะ เราเนี่ยยังเห็นเป็นผู้หญิงเป็นพยาบาลเป็นผอ.แล้วเราก็โอ้โหผอ.คนนี้เนี่ยทำไมดู smart อย่างนี้ทำไมได้ทำประโยชน์อะไรมากมาย ไอ้ความประทับใจแค่นี้อาจจะทำให้พยาบาลบางคนบอกว่าโอ้โหเนี่ยถ้าทำบุญถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยไม่อยากเป็นแล้วแค่พยาบาลอยากจะเป็นผอ.ให้ได้ทำประโยชน์เยอะๆอยากจะเป็นนายแพทย์ใหญ่อยากจะไปทำงานสาธารณสุขที่ได้ ทำประโยชน์ได้มากๆไอ้ความปรารถนาเนี่ยที่ไม่ได้เห็นผอ.เป็นเพียงแค่สภาวะธรรมมันตั้งความปรารถนาอยากจะเป็นถึงแพทย์ใหญ่อยากจะเป็นถึงอะไรขึ้นมาทั้งที่ชาตินี้เนี่ยเป็นแค่พยาบาลหรือเป็นแค่หมอเฉยๆหรืออาจจะอยากจะเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเพราะโอ้โหรัฐมนตรีไม่คนนี้นี่เก่งมากจังเลยเนี่ยเราอยากจะเป็นอีกหน่อยเดี๋ยวเราจะต้องทำให้ได้ดีเหมือนกับท่าน แต่ถ้าเกิดเราทำในชาตินี้ได้เลยมันก็จบแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดทำไม่ได้แล้วเราชาตินี้เรารู้สึกแบบมันทำไม่ได้เนี่ยเวลาที่เราทำบุญอะไรขึ้นมาเนี่ยบางทีเราก็ตั้งความปรารถนาในอนาคตว่าเราอยากจะเป็นอย่างนี้นะการที่เราได้มาเป็นพระอย่างอาตมาในชาตินี้อาตมาอาจจะไปสร้างแรงบันดาลใจว่าอยากจะเป็นพระนะที่ได้มาแสดงธรรมได้มาปฏิบัติธรรมได้มารับใช้พระศาสนา 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้จะต้องออกบวชแล้วออกมารับใช้พระศาสนาเนี่ยเราอาจจะเกิดความประทับใจในสมัยก่อนๆเพราะเราเนี่ยยังไม่เห็นว่าพระรูปนั้นที่เราอยากจะเป็นนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่นามรูปเป็นเพียงแค่สภาวะธรรม แล้วเราก็อยากจะเป็นขึ้นมาแล้วเราก็ไปทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยแล้วไอ้ความฝังใจอันนั้นเนี่ยเมื่อเราได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเดี๋ยวมันผลักดันมาให้เรามาเป็นพระ นึกออกไหมอันนี้มันเป็นเหตุจากอดีต งั้นเราก็จะรู้แล้วว่าต้นเหตุที่สำคัญก็คือตัวอวิชชาหรือความไม่รู้ที่เป็นตัวตรงกันข้ามกับปัญญาและเป็นอวิชชาในระดับความไม่รู้ในระดับที่ไม่เห็นความเป็นจริงของกายรูปนามเนี่ยที่เรายังไม่ได้มองเป็นสภาวะธรรมเรายังมองเป็นตัวตนคนสัตว์เรายังมองเป็นพระยังมองเป็นผู้หญิงที่สวยที่ประสบความสำเร็จเป็นพยาบาลที่โอ้โหได้ทำประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วยเพศนี้ด้วยอาชีพนี้เป็นหมอเป็นอะไรต่างๆขึ้นมามันเป็นจิตใต้สำนึกเราในอดีตเลยนะแล้วเราก็จะมีอัธยาศัยนิสัยอย่างนี้มาถ้าเราเนี่ยไปค้นพบความจริงโดยการที่เรามีสมาธิและย้อนไปดูอดีตไปดูเหตุของเราได้ว่าตอนที่เรามันใกล้ๆจะตายเนี่ยมันจะมีเรื่องราวในอดีตที่ผุดเข้ามาเป็นภาพที่ปรากฏที่เขาบอกว่าตอนใกล้ๆจะตายเนี่ย ต้องให้คนไข้หรือคนที่จะจากไปนั้นเนี่ยมีนิมิตดีๆปรากฏนะถ้ามีนิมิตไม่ดีมีแต่คนมาร้องไห้มีแต่เสียงที่ไม่ดีมีแต่เสียงบ่นพยาบาลก็คุยกันเสียงดังนะในห้อง ICU หรือไม่ก็มีแต่ความวุ่นวายเนี่ยไอ้การที่เขาจะไปดีไปดีไหม ยากนะงั้นโดยมากเนี่ยในห้อง ICU เนี่ยก็ต้องมีเสียงสวดมนต์มีพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปให้จับให้ระลึกก่อนที่จะไปเพราะว่า ตัวจิตสุดท้ายนั้นเนี่ย กรรมสุดท้ายที่มันเกิดขึ้นก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ยมันเป็นตัว ส่งผลที่จะไปดีหรือไม่ดีทั้งที่ทำบุญดีมาตลอดแต่มาหงุดหงิดตอนสุดท้ายแค่นั้นนะตกนรกทันทีเลยต้องไปเสวยบาปก่อนแล้วถึงจะขึ้นมาเป็นมนุษย์ได้ ฉันใดก็ฉันนั้นนะงั้นให้เราเข้าใจเลยว่า เหตุเนี่ยที่เราไม่เห็นความจริงอันนั้นเนี่ย แล้วเราก็มีความปรารถนาเนี่ยมีตัณหาขึ้นมาแล้วมันก็ยึดอยากจะเป็นฝังอยู่จิตใต้สำนึกของทุกๆคนเนี่ย อาจจะไม่ได้มีอย่างเดียวด้วยแต่ไอ้ที่มันเด่นที่สุดเนี่ยมันส่งผลมาให้เราเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นพระเป็นอะไรขึ้นมานะเราไม่ได้อยากเป็นอย่างเดียวหรอกนะแล้วเราก็มี อย่างสิ่งอย่างอื่นเนี่ย ลายล้อมมาด้วยงั้นตัวนี้เขาเรียกว่า ตัว สมุทัยหรือต้นเหตุก็คือตัวตัณหาที่มีรากมาจากอวิชชา งั้นถ้าเกิดเราเนี่ยเห็นทั้งเหตุของการที่เราได้การเป็นมนุษย์ นะเพราะว่าเราเนี่ยมีการ ไม่เห็นความเป็นจริงว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่ไม่งามเราเลยอยากเป็นนะเราไม่เห็นความเป็นจริงมันเป็นเพียงแค่รูปแค่นามที่มันเกิดดับแต่สภาวะธรรมแล้วมันเป็นสิ่งที่ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าเราไม่เห็นตัวนี้เราก็เลยอยากได้อยากเป็นอยากมีแล้วก็ยึดไว้แล้วก็ทำความดีขึ้นมามันเลยไม่จบไม่สิ้น